จะมีนักฟุตบอลสักกี่คนครับ ที่เป็นที่รักของแฟนบอลหลายๆคน จากแฟนฟุตบอลในประเทศบ้านเกิดของเขาเอง จากภูมิภาคอาเซียน และก็ระดับเอเชีย และที่สำคัญเขาคนนั้นยังเป็นที่รักของเพื่อนนักฟุตบอลหลายๆคน ทั้งเพื่อนนักฟุตบอลที่เคยค้าแข้งร่วมสโมสรเดียวกัน เพื่อนนักฟุตบอลที่ค้าแข้งในสโมสรปัจจุบันของเขาเอง และนี่คือคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคนครับ ภายหลังที่ได้เห็นมิตรภาพฟุตบอลกับเพื่อนนักฟุตบอลที่ร่วมค้าแข่งกันมาที่สโมสรคอนซาโดเรซัปโปโร คิมินแต โรเปส และที่สำคัญกับเพื่อนสโมสรปัจจุบัน อากิ กับฉายาเสือยิ้มยาก แต่สำหรับการสร้างรอยยิ้มให้ใครสักคน สำหรับชนาธิปคงไม่ใช่เรื่องยาก และนี่คือคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลชาวไทย กับมิตรภาพที่เกิดขึ้นจากฟุตบอลลูกกลมๆ กับคอมเมนต์ที่มีชื่อตอนว่าชนาธิป มิตรภาพ รอยยิ้ม ชนาธิป คิมมินแต มิตรภาพนั้นยิ่งใหญ่เสมอ มิตรภาพที่ไม่มีวันหมด คนเราต้องมีเพื่อน เหมือนจะรู้เรื่อง ใช้ความรู้สึก คิมมินแต เคนโทคุระ เจโบ มิโยชิ ผมโคตรผูกพันกับนักเตะพวกนี้มากมาย อยากให้กลับมาเล่นด้วยกันกับเจ ฟูกุโมริอีกคนครับ เซนเตอร์จอมเตะลูกนิ่ง ที่สนิทกับเจ สมัยอยู่ซัปโปโร ที่เห็นก็คือ ฟูไก อาราโนะ ฟูจิโมริ คิมมินแต ซูกิโนะ เคนโทกุระ เจโบ ซูซูกิ และชินจิโอโนะ คุยกันรู้เรื่องบ่ครับ เอฟ ซี จากลาวครับพี่เจ เยี่ยมเลยลูกเจ ในสนามเราต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นอกสนามพวกเรายังเป็นเพื่อนกันเสมอ ชื่นชมครับ รอยยิ้มแห่งมิตรภาพ มีค่ามากกว่าการแข่งขัน คนนิสัยดีมีความน่ารักกับการเป็นมิตรที่ดี และน่ารักของเจ้าเจ มันคือมิตรภาพ อาชีพเหมือนกัน รักกันไว้ เล่นในเกม หน้าที่ของแต่ละคน เพื่อนเยอะนะ น้องเจ เป็นเพื่อนกัน เจ ขอให้มีแต่คนรักนะ ผลงานดีๆ ชนา เป็นคนน่ารักอยู่แล้วครับ กัลยาณมิตรอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีคนรักนะครับเจ อารมณ์ดี มีคนรัก เชียร์อยู่นะ เพื่อนกันตลอดไป สุดยอดครับพี่เจ ความน่ารักของลิงน้อยทำให้มีเพื่อนเยอะสุดยอดครับ ในสนามคู่แข่งกัน นอกสนามเพื่อนกันทั้งนั้น เกมคือเกม หลังเกมคือพี่น้อง ตอนนี้เจมีเพื่อนเกือบทั่วโลกแล้วครับ สันติภาพของโลก เพื่อนก็คือเพื่อน ในสนามก็ต้องทำให้ต้นสังกัดให้ดีที่สุด มิตรภาพที่ดี อยากเห็นวันที่เจไปเยือนทีมซัปโปโร เพื่อนเป็นแล้วรักษาไม่หาย เจอซัปโปโร จะแจกเสื้อกับใครครับ ตอนเจอคอนสะ เตรียมไว้ สามสี่ ตัวนะชนา โคมาอิ โอกะ คาเนโกะ ซุงะ เอิม ตอนแรกก็บอกไปว่าที่ไม่ค่อยส่งบอลให้เรา เราถึงได้ไปไกลขนาดนี้ ขอบใจพวกคุณมาก เจ พยายามปรับตัวให้เข้าไวๆนะ ชนาทำให้เรามีความสุขทุกการแข่งขัน อูงานไปนั่งดูบอลครับ ต่างคนต่างก็แยกกันไปตามความฝันของตัวเอง แต่ความเป็นเพื่อนไม่มีเปลี่ยนไป เห็นภาพนี้แล้ว มีความสุข เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน คือเพื่อนกันตลอดไป ชนาธิป โรเปส โลเปส โคตรบ้าเลี้ยงบอล ภาพที่น่ารัก มิตรภาพที่ดี สู้ๆเจ ทำไมคนถึงชอบชนาธิปเยอะ เพราะความอ่อนน้อมและน่ารักนี่เอง หายเจ็บนะเจ มิตรภาพที่อบอุ่น ภาพเราเรื่องค่ะ เจเป็นคนน่ารักสม่ำเสมอ เห็นภาพแล้วชื่นใจ แต่ตอนอยู่ด้วยกัน ดูน่าหงุดหงิดอยู่นะ โลเปส โคตรบ้าเลี้ยง บ้ายิง บอลไม่ค่อยจะจ่าย พอเจปั้นให้งามๆ ก็เอาไปยิงทิ้งยิงขว้างตลอด เคยอยู่ด้วยกัน แล้วจากกันไป กลับมาเจอกันคนละที่ มันก็คิดถึงอะนะ ความสวยงามของโลกฟุตบอล หน้าที่ต่างกัน แต่มิตรภาพเหนือคำบรรยาย ดูภาพแล้วซึ้ง คอนซาโดเร่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ เจอกันวันไหนครับ อยากให้ถึงเร็วๆ บอลมีแพ้มีชนะ แต่ที่มากกว่าชนะ คือ เหมือนพ่อกับลูกกอดกัน น่ารักว่ะ พ่อเจอหน้าลูกหลังจากที่แยกทางกันมานาน ตัวนิดเดียว แต่เก่งเกินตัว สู้ต่อไปนะน้อง เมื่อก่อนเจ ก็ไปนอนที่ห้องโรเปสเหมือนกัน ชนาธิป อากิ ไม่รู้ไปพูดอะไร ถึงทำให้อากิยิ้มกว้างได้ขนาดนี้ อากิซังเป็นคนใจดี นิสัยดีมาก ดูเป็นคนเงียบขรึม แต่น่าจะชอบคนร่าเริง อยู่กับชนาอนาคตจะเป็นพี่ชายคนที่สอง ต่อจากพี่เคแน่เลย ชอบอากิซัง เล่นแข็งแกร่ง มีเทคนิคที่คม ขนาด สามสิบ กว่าแล้วแรงดีมาก อยากให้ชนาเก็บความรู้จากอากิซังด้วย จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้ชนาได้ ดูการเล่น เขาใจกว้างกับเจมาก ส่งบอล รับบอลจากเจ อากิโตะ ฟุกุโมริสองหรือเปล่า นั่นขนาดว่าเสือยิ้มยากนะ ยังยอมกับชนาคุงเลย เป็นพี่ใหญ่ที่ใจดีอีกคนของชนา มาอยู่ฟรอนตาเล่ มีอากิเป็นพี่ใหญ่ใจดี แทนฟุกุโมริแล้ว คนตัวเล็กๆ แต่ทำให้คนตัวใหญ่ ยิ้มได้แบบเปิดใจเลย น่ารักมากๆ ใช่เลยครับ พี่ใหญ่ยิ้มยาก จนน่าดูเกรงขามมากๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ธรรมชาติ คนญี่ปุ่นแพ้เสน่ห์คนไทยครับ คนไทยมีลูกเล่าลูกชวนลูกเล่น หลากหลาย และลูกเล่นแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เข้ากันได้ดี น่าจะทำทีมไปให้ถึงจุดหมาย เขาไม่เคยยิ้มให้ใคร คนนี้เสือยิ้มยาก เล่นบอลดีมาก ทีมนี้จริงๆ มีแต่คนตลกอารมณ์ดีนะ นี่มันหนูน้อยกับราชสีห์ ดูแล้วยิ้มตาม เจอชนะจบทุกลาย เก่งมาก ปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ไว อีเอนากะ ซ้ายตีนตะขอได้ทุกจังหวะจริงๆ ผมดูพี่แกเล่น ผมยังชอบสไตล์การเล่นของพี่แกเลย คนนี้เก่าเกมจริงๆ เป็นผู้เล่นที่สุดยอดมาก เล่นบอลง่ายมาก ชอบคู่นี้ที่สุด คงจะพูดว่านายคือพ่อเลี้ยงที่เขี้ยวที่สุดกระมัง ฮ่าฮ่า บอลอยู่กับเขาแย่งยากมาก คนนี้ ชนาเป็นคนร่าเริง เข้ากับคนง่าย คงจะได้พี่ชายเพิ่มอีกคนนะครับ คลิกกันติดบันเทิงแน่นอนคู่นี้ อินากะเชิงสูงมากๆครับ หุ่นแบบลูกกับพ่อเลย ฮ่าฮ่า แต่เจเจ๋งสุดๆครับ สงสัยชวนมาเที่ยวไทยแน่ อากิยิ้มยากทุกคน แต่อากิโตะยังยิ้มให้ชนะมาแล้วเช่นกัน และนี่คือข้อความทั้งหมดครับ ที่แฟนฟุตบอลชาวไทยทุกคน ได้เห็นภาพความประทับใจกับชนาธิปของเรา กับเพื่อนนักฟุตบอลร่วมสโมสรเก่า คอนซาเร่ซัปโปโร และเพื่อนร่วมสโมสรในปัจจุบันคาวาซากิฟรอนตาเล่ ส่งแรงเชียร์แรงใจเชียร์ชนาธิปกันต่อไปนะครับ เจ พวกเราเชื่อมั่นในตัวคุณ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ คุณคือความภาคภูมิใจของแฟนฟุตบอลไทยทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ